สวัสดีครับทุกคน ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่ารับไซนี่ buff ปีกทั้งสองตัวของผมเนี่ย มันจะไปดันแดงได้ถึงกี่ห้องกันเชียววะทุกคน ซึ่ง ไม่มีใครสงสัยอะไรทั้งนั้นแหละ ผมแค่อยากรู้ใช่ว่ามันจะไปได้ถึงขนาดไหนกันเชียวอะนะ ก็จะเป็นเซเลบนะครับเซเลบ shiny กับปู่เนาะ damage เนี่ยมันจะไม่ต่างกันมากนะครับ ต่างกันนิดนึงนะ แต่ว่าผมจะเอาตัวมงกุฎใส่ไปด้วยสองตัวนะครับทุกคนก็คือนี่เลยอิจิโกะของเรานะ จากเจ็ดร้อยกว่า M นะครับเราใส่ไปสองตัวตอนนี้ หนึ่งจุดสองสาม นะกับ หนึ่งจุดสอง เอ้ย หนึ่งจุดหนึ่งเก้า นะครับ ก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ และด้วยความหล่อเท่ในมุมของผมเนี่ยสองตัวนี้นี่คือแบบเท่ที่สุดแล้วในจักรวาลล้างโลกนี้นะ อืม มันขาวขาวล้วนนะครับทุกคนคือแบบสวยอ่ะ อืม โอเค ถ้าดันมาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะฮะ มาไอ้น้อง อยู่กับที่ขี่ใหม่ สุดเท่อีกหนึ่งอัน นี่ บ้าบอ โอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มเตรียมมงกุฎเลยแล้วกันนะครับ ก็คือผมจะเอาใส่มงกุฎไปสองตัวเนาะ มันจะไปดันแดงได้ถึงห้องไหนกันเชียว กับปู่ shiny แล้วก็เซเลบ shiny นะครับ buff angelic นะ ผมไม่แน่ใจว่าปีกดำจะเข้ากับเซเลบมากกว่านี้หรือเปล่า แต่ผมว่าน่าจะเข้านะ เพราะว่าเอฟเฟกต์ของเซเลบก็สีดำนะ แต่ผมชอบแบบนี้นะครับ แบบขาวขาวนวลเหมือนขาวล้วนเหมือนปู่อะไรเงี้ยครับ คือแบบ อ๋อมันช่างตางานตา นะฮะ โอเค อีกสิบวิเราจะเริ่มแล้วนะสำหรับการเอาตัวไซนี้ไปนัวในด่าน insane นะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะไปได้ขนาดไหนอ๋อ โอเค ทุกคนว่ามันจะไปได้ถึงห้องไหนวะทุกคน ผมว่า เดี๋ยวขอดู ดี พี ซี ดี พี ซี แปดสิบสาม เอ็ม ผมว่ามันเลยห้องห้าสิบได้นะเว้ยทุกคน ผมใส่ artifact ลุงของด่านไอ้ของด่าน insane นะครับ ก็ stat ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ quest damage อะไรแบบนี้ก็ เหลือแค่อันสุดท้ายเนาะ ทุกคนว่ามันจะไปไกลได้ขนาดไหนวะทุกคน ผมว่ามันอาจจะไปได้ไกลพอสมควรเลย เพราะว่ามันคือรับไซนี่ยังไงล่ะ และ ดี พี ซี นี่คือเยอะมากเลยนะครับสำหรับสองตัวนี้ก็คือ แปดสิบสามจุดเก้า โอ้โห ดี พี เอส สองจุดเจ็ดห้า นะครับ ผ่าน ห้าสิบ สบายๆแน่ๆ ดี พี เอส สองจุดเจ็ดห้า อย่างนี้นะฮะ ซึ่ง ช่วงแรกผมก็จะดันห้องไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันเนาะ โหตีบอส ต้องให้มันได้ต่อยอะครับทุกคนไม่งั้นช้ามาก โอเค ใครเห็นด้วยกับความเท่ของสองตัวนี้ คอมเมนต์ไว้บอกผมด้วยสำหรับผมผมว่ามันเท่มากเลยนะ ขาวล้วนนะครับสำหรับใครที่มี artifact นี้นะครับ ก็พยายามดูที่ ดี พี เอส นะ นี่เลยนะครับ สองจุดเจ็ดห้า นี่ผ่านได้สบายๆแล้วแหละผมว่า แต่สิ่งที่ผมอยากรู้ก็คือ มันจะไปได้ถึงกี่ห้องแบบสูงสุดเลยนะครับ แบบสุดๆแล้วว่าวิสุดท้ายอะไรเงี้ย ผมอยากรู้มากๆ เพราะมันมีแค่สองตัวไงล่ะ ดูต่อยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะทุกคน เดี๋ยวผมจะใช้ทุกเทคนิคเลยนะครับ ทุกเทคนิคจริงๆ แบบ ทุกเทคนิคนะฮะ เดี๋ยวผมขอเบาเสียงสักนิดนึงแล้วกันนะ โอเค let's do that โอเค ขอเซตประมาณนี้แล้วกันนะ เซตยกมอนนะ ตูม อ้าว อุ้ยไม่หาย มันจะผ่านไหมครับเนี่ย แต่ ดี พี เอส มันถึงนะครับทุกคน แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะผ่านหรือเปล่าสำหรับรับไชนี่สองตัว เพราะงั้นเดี๋ยวเราตัดไปตอน ห้าห้องสุดท้ายที่เราจะวัดกันดูเลยนะว่ามันจะผ่านไหมก็คือห้อง สี่สิบห้า ถึงห้อง ห้าสิบ นะครับทุกคน let's go โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงห้องที่ สามสิบหก แล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเริ่มอืดนิดนึงนะ แบบ เหมือนโดน nerf อะไรสักอย่าง มันช้าพอสมควรเลยนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะผ่านได้จริงๆหรือเปล่านะครับสำหรับห้อง ห้าสิบ รับไชนี่สองตัวนี้จะทำให้ผมผ่านห้อง ห้าสิบ ดันแดงได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมตัดมาอีกทีตอน สี่สิบห้า เลยแล้วกันนะครับ แต่ถ้าอาการมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมมาบอกทุกคนอีกทีนะ โอเค ไปเลยเด้อ อัปเดตสถานการณ์นะครับทุกคน ห้อง สี่สิบเอ็ด เราเริ่มตีช้าแล้ว แต่ว่าถ้าได้ skill โอ้โห โอเค น่าจะไปได้อีกยาวๆเลยครับ ห้อง ห้าสิบ น่าจะไม่ไกลเกินเอื้อมนะ เพราะมัน skill แรงมาก ไอ้สองตัวนี้อ่ะ ด้วยความที่เวล cap อันนี้มัน ร้อยสี่สิบด้วยแหละ โอ้โห ตีสองตัวนี้ก็รอไป สิบสาม บี เลยนะ ไม่รู้ว่าขีดหรือเปล่านะฮะ โอเค ต่อยก็ประมาณนี้นะ ต้องรอดูตอน skill นะครับ อ่านี่กลาย skill ละเซเลบ skill ช้ามาก ไม่รู้ว่าตีน้อยกว่าอะไรยังไงบ้างนะ โอ้โห ได้อยู่สบายๆเลยซ้ำมั้งเนี่ย คือแบบต่อยหมัดเดียวหายอะสำหรับมอนนะฮะ เราเดินทางมาที่ห้อง สี่สิบสามในอีกไม่ช้า โอเค ผมใช้เทคนิคยกมอนนะครับ แล้วก็การตีแยกเนาะ ลองเอาไปทำได้นะครับสำหรับคนที่ ดี พี เอส น้อยกว่านี้เนาะ ต้องลอง test ดูนะครับเอาจริงๆมันจะขนาดไหนกันเทียวว่าห้องห้าสิบนี่ รับไชนี่ไหวหรือเปล่า ถามจริง ผมถามคุณจริงๆว่าคุณไหวหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าไหวแล้วบอกไม่ไหว เฮ้ย ไม่ใช่ว่าไม่ไหวแล้วบอกไหว เออ พูดผิดซะแล้วเด้อ อ้อแหละ โอเคห้องสี่สิบห้าแล้วกดปุ่มขึ้นมาห้องต่อไปโอ้เวลาเหลือเยอะนะ มาดูกันว่ามันจะผ่านได้แบบฉิวเฉียดหรือว่าผ่านได้แบบสบายๆนะครับ ห้องสี่สิบห้าไปถึงห้าสิบมา ผมยกมอนเลย โอเค เลือดบอสห้องสี่สิบห้าก็สองแปดเก้านะ ผมไม่แน่ใจว่าเซเลบมัน skill หรือเปล่า อ๋อนี่ไง skill เซเลบมาโอ้โห หายเป็นข้อเลยก็คิดว่าน่าจะผ่านนะครับ damage หนึ่ง บี นะ แล้วก็ ดี พี หนึ่ง บี แบบเขาเรียกว่าไง สมมติถ้ามันรวมกันมันก็จะกลายเป็นเออคือผมมีตัวมงกุฎที่ damage แบบสองร้อยกว่า เอ็ม ด้วย รวมกันมันประมาณนี้ปะ สองจุดเจ็ดห้า นะครับ ถ้ารวมกัน สองจุดเจ็ดห้า ผมว่าทุกคนก็น่าจะผ่านสบายอยู่แหละ แผ่นนี้มันเวล cap หนึ่งร้อยสี่สิบด้วย ชิวๆเลยนะครับ แล้วผมตัดไปอีกทีตอนห้องหลังๆแล้วกันนะครับ อีกสักประมาณห้อง สี่สิบแปด อะไรอย่างนี้เนาะ โอเคครับทุกคน ชิปเป่งละ ผมรู้สึกว่ามันใช้เวลานานผิดปกติ จะทันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะสำหรับสามนาทีครึ่ง กับอีกสองห้องที่เราต้องผ่านให้ได้ เลือดตัวนี้ สี่ร้อย บี นะ มอนมีห้าตัวนะครับ ก็เยอะพอสมควรนะ รู้สึก skill เริ่มไม่ค่อยเข้าแล้ว มันไม่ขี้หรอหรืออะไรบ้าบอสมัตมันต้องไหวสิทุกคน ดี พี เอส มันเยอะมากๆนะสำหรับห้องห้าสิบนะครับตอนนี้นะผมคิดว่า ดี พี เอส นี่พอสมควรเลยนะคิดว่าน่าจะไหวนะครับผมเริ่มหวั่นๆแล้วสิ <laughs> ไหวไหมวะเนี่ยมอนเยอะด้วยนะเหลือห้องสุดท้ายโอ้ยไหวสองนาทีกว่าแต่มันจะไปได้ไกลจากห้องห้าสิบขนาดไหนกันนะฮะมารอดูด้วย มาแล้ว skill bug คนมาดูกันว่าผมจะทำได้หรือเปล่า อ่าเรียบร้อยทำไม่ได้ <laughs> ต้องแยกกันตีแฮะไม่งั้นไม่คุ้มโอเค ผ่านห้าสิบไปได้ด้วยเวลาโอ้โหเหลือน้อยนิดมากนะครับ ด่านต่อไปน่าจะได้ไม่เกินห้าห้าล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะ ช่วยกันตีปูเดินเร็วๆดิโอเค ผ่านห้องห้าสิบด้วยเวลาหนึ่งนาทีสี่สิบวินะก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่นะสำหรับ ดี พี เอส สองจุดเจ็ดห้า สองจุดเจ็ดหกอะไรสักอย่างนึงนะสำหรับผมผมว่ามันดีเลย ดี พี เอส ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครอยากผ่านห้าสิบ ดี พี เอส นี้ก็สามารถประมาณให้พวกคุณได้นะก็คือ สองจุดเจ็ดห้า บี นะครับถ้าน้อยกว่านี้มันก็ไหวแล้วเพราะว่าเวลาเหลือตั้งหนึ่งนาทีสี่สิบวิเลยนะ ดี พี ซี ประมาณนี้เนาะ ดี พี ซี จริงๆไม่ต้องแคร์ก็ได้ครับแคร์ที่ ดี พี เอส เนาะ ดี พี ซี ไม่ได้เพิ่มอะไรเยอะแค่ว่าช่วงแรกๆจะทำให้เราดันห้องได้ง่ายขึ้นแค่นั้นเองทุกคนก็ต้องลองดูที่ ดี พี เอส ดีๆนะครับอัตราคี ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะผมคิดว่าถ้าไม่คีทุกดอก อาจจะใช้เวลาเยอะกว่านี้พอสมควรเลยโอเค โหห้องแรกกินเวลาไปเกือบนาทีไม่สินาทีกว่าแล้วนะครับเหลือมอนเลือด หนึ่งร้อยห้าสิบแปด บี ตีแทบไม่เข้าแล้วนะตอนนี้แต่ skill ว่ายังไงโอ้โหตีเข้านิดเดียวเองโอ้เออ เออมันต้องงี้เข้าสู่ห้องที่ห้าสิบสองเลือดเท่าไหร่เนี่ย เลือดเจ็ดสามเก้า บี ก็เยอะอยู่เลือดมอนก็เยอะมาก นะ เก้าสิบ บี หกสิบ บี โอ้โหสุดยอดมันจะผ่านไปได้ขนาดไหนรับไชนี่สองตัวคิดว่าน่าจะไม่ได้ไกลมากนะไกลกว่านี้น่าจะไม่ไหวแล้วห้องห้าสี่ไม่ผ่านแน่นอนไอ้ผมให้ห้าสาม <laughs> ขอลดได้ไหม <laughs> รู้สึกจะไม่ผ่านอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าสู้เขาไอ้เซเลบน้องโอ้โหปู่ลุยเดียวเลยทีนี้จริงๆถ้าได้อีเทเรียลก็อาจจะดีกว่านะเรื่อง ดี พี เอส นะครับแต่ว่าเรื่องเอ่อพลัง damage ตรงนี้ก็อาจจะน้อยไปนิดนึงนะ โอเค let's go ห้องห้าสามโหน่าจะผ่านแค่นี้อุ้ยฟ้ามืดครับทุกคนห้องห้าสิบสามนะก็ได้อยู่สำหรับเลือดแปดหกสี่ผมเริ่มผมว่ามันเริ่มไม่ไหวแล้วตอนนี้นะครับน่าจะสุดๆที่ห้องห้าสิบสามนะครับเราชนิดของเราจะไปได้มากกว่านี้หรือเปล่าสำหรับห้องห้าสิบสี่คิดว่าน่าจะไม่รอดแล้ว แกไม่รอดไม่ หนึ่งนาทีสามสิบวิเคลียร์มอนไม่ทันแน่เลยจะจบที่ห้องห้าสิบสามนะครับสำหรับ รับไซนี่ของเราเซเลบลูกพ่อฆ่ามัน let's go เอามาเลย skill โอเค skill bug ไหมไม่ bug ด้วย <laughs> มานะตัวมันหนึ่งนาทีครับทุกคน มอนเหลืออีกสี่ตัว โอเค หนึ่งนาทีเฮ้ยไปห้องห้าสิบสี่ได้แต่ว่าน่าจะเคลียร์ไม่ทันนะโอ้โห skill อยู่ใช่ไหมโอเคสแปมเลยแล้วกันเออ skill bug ด้วยฮะเมื่อกี้ใช่ป่าวะหรือว่าปู่ skill บอกมาเดี๋ยวนี้นะปูคือเดี๋ยวเรายัดบอลเลยสามสิบวิแต่คิดว่าน่าจะไม่ทันนะโอ้โหหนึ่งทีนะฮะหนึ่งที <laughs> สามสิบวิทุกคนมานับถอยหลังแล้วนับขึ้นแบบตัวหนังสือแดงๆแล้วไม่นะอยู่ที่ห้าสิบสี่เองเออรับใช้นี่สองตัวเลยนะผมคิดว่าน่าจะไม่ไหวแล้วแหละนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับรับใช้นี่สองตัวกับมงกุฎอีกสองตัวของเขานะฮะไม่ไหวนะเลือดเหลือครึ่งหลอดนะกับเวลาที่ริบหรี่มากๆว่ามันจะตายนะครับ เรียบร้อยโอ้โห สุดยอดจริงๆของที่ผมใช้ก็จะเป็น Artifact ลุงนะครับก็อันนี้เลยนะครับแล้วก็ออร่าของห้องห้าสิบนะครับก็เป็นออร่าไฟนะแค่นี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คือผมจะมา test รับสายนีสองตัวที่ผมอวยมันว่าเทนักเทหนานะฮะมันก็ได้อยู่ที่ห้องห้าสิบสี่นะครับทุกคนก็ไม่ได้แย่นะนะครับถือว่ามา test ดี พี เอส คร่าวๆให้ทุกคนสามารถผ่านเอ่อ ห้องห้าสิบได้ด้วยนะครับ อันนี้ที่ ดี พี เอส มันลดเพราะว่าผมไม่ได้ใส่ตัวมงกุฎนะตัวมงกุฎผมไม่ได้ใส่ก็เลยเหลือประมาณนี้เนาะโอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะจ๊ะนะครับไปก่อนละ